กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH กับผม NT Channel นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาทำคอนเทนต์ปั่นๆแล้วกันนะฮะผมไม่รู้ว่าจะใช้งานจริงได้หรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะเออซึ่งเพื่อนๆที่เล่นคายอยู่นะตอนนี้เล่นทีมกายภาพอยู่นะตอนนี้นะผมน่าจะประสบปัญหาเดียวกันนะครับผมก็คือการที่คางุระของเรานะผมปล่อยหินใส่เป้าหมายไปไม่ติดแต่พอเป้าหมายปล่อยหินใส่เราเราติดครับซึ่งต่อให้คายเราจะไม่ตายนะผมแต่ถ้าโดนติดหินใช่ไหมทุกคน skill มันก็จะรีใหม่เว้ยใช่ไหมเออทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแบบมาควบคุมเองได้ต่อให้ตัวละครคางุระของเราเกิดมาใหม่แล้วก็ล้าง debuff ไปนะผมทำให้คายของเราไม่ติด ซี ซี ก็จริงแหละแต่ข้อเสียเลยคายจะยืนเฉยๆก็ได้ใน turn นั้นนะผมหรือว่าตานั้นไปเลยนะครับผมทำให้ skill ที่เราจองมาจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะครับผมผมเลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราเปลี่ยนใหม่เลยเราจะใส่เซตต้านให้มันเลยเนี่ยนะครับผมอ่าซึ่งต้านอาจจะเห็นว่ามันไม่ร้อยมันแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องตกใจไปถ้าเราสามารถใส่ครบเซตของมันได้คือผู้ปรับสมดุลนะครับผมเมื่อเริ่มต่อสู้คุ้มกันควบคุมการเคลื่อนไหวให้แก่ตัวเองหนึ่ง turn ครับเท่ากับว่าเจ้าคายเนี่ยจะไม่โดน ซี ซี หนึ่ง turn เลยเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันดีมากนั่นเองนะฮะเออออฟมันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับผมแต่ตรงเนี้ยน่าจะมาแก้ข้อเสียของเจ้าคายได้เลยซึ่งเซตนี้ตอนแรกผมใช้ใน Guild War นะครับผมแต่คลิปนี้ผมลองมาปรับใช้ในเรื่องของ พี วี พี ดูบ้างละกันนะฮะเออแต่บางคนก็มีเซตหนึ่งที่แนะนำได้เหมือนกันก็คือเซตนี้ทุกคนไอ้ผู้รางแค้นอ่ะตัวละคร damage เราก็สามารถใส่เซตนี้ได้นะครับผมและเน้นออฟล่างนะครับผมให้มันเป็นในเรื่องของการต้านทานเยอะๆละกันนะครับผมแต่ stat อะทำยากมากๆกันเองนะครับผมซึ่ง stat ของแต่ละอุปกรณ์ของผมก็ประมาณนี้เลยละกันนะผมได้อัตราคีสิบหกนะครับผมแล้วก็ความเร็วนะอันนี้ก็อัตราคีสิบหกแล้วก็ความเร็วนะครับไอ้สิอัตราคีแปดครับแล้วก็ความเร็วสิบหกนะฮะอันนี้ก็จะได้รับอัตราคีสิบหกเหมือนกันครับแล้วก็ เอช พี รวมถึงอันนี้นะผมก็จะได้เป็นอัตราคีแปดนะครับผมพลังโจมตีสิบนะครับผมความเร็วสิบสอง passive ของเจ้าคายนะครับผมจะได้อัตราคีมาฟรีๆยี่สิบเจ็ดนะครับเท่ากับว่าเราปั้นคีแค่เจ็ดสิบสามก็พออันนี้ผมมีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผมรวมกับแวนของผมก็จะเป็นเจ็ดสิบสี่ก็ถือว่าพอดีนะครับผมล้นมาหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่ซับผมนะครับผมถ้าใครนะครับผมสามารถทำให้เจ้าคายนะครับผมใส่เซตนี้และคี damage สักสองร้อยได้เนี่ยผมบอกเลยว่ายิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะฮะ damage อาจจะ drop ลงมาเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับอืมซึ่งส่วนตัวนะตอนนี้ผมว่าต้องแก้หลายช่องเลยนะครับผมเพราะว่ามันติดในเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้ใช้มาเยอะมากๆนะฮะแต่มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปก่อนละกันนะครับผมของไม่ค่อยเยอะ <laughs> ตัวต้นเกมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูสักห้าไม้ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงละกันนะครับผมเออผมลืมบอกไปว่าตอนที่ผมเรียง skill เนี่ยผมจะเล่นของอันนี้ก่อนเลยนะผมเปิดมาแล้วใส่เลยนะครับผมสำหรับจูรินะฮะมาครับเปิดจูริมาก่อนเลยดับศูนย์ไปก่อนหนึ่งทีครับโอเคติดดับศูนย์ถูกตัวละครด้วยนะครับผมสิ่งที่ผมต้องการดับศูนย์สุดน่าจะเป็นคางุระของเขานะครับแต่เขามีเอมิเรียด้วยว่ะโอ้โหเขาเล่นหลังสองเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับโดนเต่าไปก่อนปุ๊บโอเคคางุระตายไปเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เหลือแค่สี่ตัวละครเท่านั้นนะฮะและเจ้าคายเขาปล่อยคืนมาตื้มตายไปหมดเลยครับเฮ้ยเขาปล่อยบนก่อนนะครับผมอันนี้สำหรับผมถือว่าดีนะเขาจะฆ่าเราเลยครับแต่น่าจะฆ่าไม่ได้ครับเพราะว่า เรามีวอชิลเยอะอยู่โอเคครับอันนี้ถือว่าเป็นผลดีของเราครับตบไปเลยครับเปิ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 บโอเคครับเขารั้ง debuff มาครับผมสับเจ้าเอมิเรียแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเป้าหมายไม่ได้ติด debuff อยู่แล้ว <laughs> โอเคครับยิงมาก่อนโครนะครับผมตายไปพายเกิดมาใหม่ครับและตอนนี้ใคร skill เอ่ยยิงธรรมดาไปก่อนและมาแล้วผมพายเราปล่อยเผาไหม้ไปก่อนครับปับปับปับโหร้างไปพอดีแม่งเอ่ยปึ๊บโดนโซ่เด้งครับแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เกิดอุ้ยแหวนหกดาวครับทุกคน โอ้โหได้เล่นเลยแหวนหกดาวโอ้โห late game นี่บรรลัยแน่นอนครับโอเคครับผมไปก่อนพายุไปหนึ่งทีสี่พันเจ็ดครับโอเคตายไปโอ้โหเกือบแล้วเกือบโดนแหวนหกดาวเล่นแล้วไง ซึ่งคลิปผมอัดวันจันทร์เลยนะครับแรงพึ่งลีด้วยเกมที่สองครับผมเหมือนกันครับดับศูนย์ไปก่อนหนึ่งทีปึ๊บโอเคผมติดดับศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถึงสามตัวละครเลยน่าสนใจครับคังุระเขาปล่อยหินใส่เรามาเราไม่ต้องกังวลเรื่องติดหินแล้วนะครับผมสับเจ้าคายนะจ๊ะโอเคไปครับโซ่ไปปึ้งไปก่อนหนึ่งทีตายไปเลยครับผมโอเคดับศูนย์ไปถึงสองโอ้โหดีมากยืนมึนๆเลยครับผมตอนนี้เจ้าคายเขาปล่อยโซ่คืนมาครับปึ๊บหนึ่งทีครับโอเคคังุระเกิดมาล้าง debuff ให้กับเพื่อนๆครับโซ่เด้งไหมปึ๊บเด้งไปหนึ่งทีครับและคายเราปล่อย skill ขจัด buff ไปก่อนครับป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 ับตายไปสองครับเกิดมาสับเจ้าพายครับ โอเคครับแทโอเราตีธรรมดาไปและโอเคครับคายและ skill บนนะครับถือว่าดีของเราครับเพราะว่าตัวละครเรามี undead เยอะมากครับถือว่าดีครับ แต่พายเขายังมีอยู่นี่หว่าชิบเป่งแล้วครับตอนนี้ขอ skill สวยๆหน่อยโซ่เด้งไปครับอือหือไม่เด้งแล้วก็ลบพลังป้องกันไปก่อนหนึ่งทีครับผมวอยชิลเด้งขึ้นมาแล้วนะสำหรับแหวนของเจ้าคายนะฮะโซ่เด้งมาหนึ่งทีเราตายไปเลยครับแล้วพายแทงเลยครับแทงถูกตัวหรือเปล่าปึ๊บโอเคครับมันแทงข้างบนนะครับผมไม่เป็นไรครับถือว่าสวยครับ โอเคติดเผาไหม้ตายไปแทโอของเราและแทโอเราขอยัดปาดไปเลยหนึ่งทีครับผมติดคีตายไปเลยครับและโซ่เด้งจบเกมอุ้ยแหวน undead มาหนึ่งวงครับผมโอ้โห เผาไหม้มาก่อนตายครับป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 ับ แล้วยังไงต่อปึ๊บตบไปหนึ่งทีปึ๊บโซ่เด้งปึ๊บไม่เด้งโซ่เด้งโอเคเด้งแล้วตาบแต่ไม่เป็นไรครับเพราะมัน undead ไงมันไม่มีผลอยู่แล้วนะน่าชนะครับเพราะว่า undead เรามากกว่าเขานะครับโอเค เกมที่สองถือว่าสวยครับเป้าไปสองเลยนะครับผมเออแล้วโดนถูกตัวด้วยโดนคางูระนะฮะอืม มาครับเกมที่สามครับ มา ยูรินะครับผมปล่อย skill ไปก่อนหนึ่งทีไอจูริสิ โอเคครับผมติดถูกตัวละครอีกแล้วครับแล้วเขาไม่ใส่เจ้าไอ้นี่ด้วยนะคางูระด้วยนะครับอืมเขาไม่ใส่คางูระครับเขาเล่น ซี ซีแทนครับผมใส่ยูอิมาไอ้ใส่ยูชินมานะครับผม skill โซ่ไปเลยครับปึบไปหนึ่งทีครับตายไปเลยครับ โอเคไม่ได้เกิดนะครับผมเพราะติดดับศูนย์อยู่นะตอนนี้นะฮะ เขาคายคืนมาหนึ่งทีครับเปิบปรับปรับโอเคครับคางูระเราไม่ได้เกิดครับติดดับศูนย์ไปครับ และโอ้โหแทโอตีถูกตัวด้วยโซ่เด้งครับเด้งไหมอืมเด้งไปหนึ่งทีครับแล้วก็คายของเรามาโชว์ครับผมแทโอไม่ได้เกิดแน่นอนอือสวยงามครับอันนี้ถือว่าสวยมาก และคายเขาโซ่เด้งครับแบะไปครับผมโอ้โหคายเขาเล่นแบบปิด damage ทุกคนเลยว่ะตอนเนี้ยเล่นแต่ skill บนนะฮะ ยูชินปล่อย skill มาติดอัมพาตไปถึงสองตัวละครครับโอ้โหสวยจริงๆ แม่งเอ่ย โอเคครับผมแทโอปล่อยไปก่อนครับและยูชินปล่อยอีกแล้วอัมพาตกันละนาวครับ อำมาพาตทั้งทีมหวานกลุ่มนะครับผมช็อตนี้โซ่เด้งตายไปหมดเลยครับ โอเคพายเราเกิดมาแล้วครับพายเราจับแทงอย่างเดียวครับไม่สนใครปึ๊บตายไปเลยจ้ะขจัดหายไปเลยนะจ๊ะโซ่เด้งไหมอืมอย่าเพิ่งเด้งดิโอเคครับเขา skill มาแล้วน่าชนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีในเรื่องของเร่ง turn นะถือว่าสวยอยู่ ไปครับ โอเคครับปิดด้วยจูรี่ของเราเลยแบบสวยงามจ้า
ถ้าไม่พอใจ ก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
โอเคผมเกมต่อไปกันดีกว่าครับมาเปิดจูรี่เหมือนเดิมครับผมมาขอสวยๆครับปึ๊บโอ้โหติดใครวะเนี่ยติดตัวเดียวด้วย หวานกลุ่มช็อตนี้หวานกลุ่มช็อตนี้เปิดมาสวยโอ้โหเขาติดไปสวยมากครับแต่เขาไม่ติดถูกตัวนะเขาไม่ติดคางุระนะถือว่าดีมาก ตบไปเลยครับปึ๊บไม่ตายครับมีแหวนเลือดหนึ่งครับผมจูริ โอ้โหแต่ถือว่าดีนะโอเคครับถือว่าถูกปึ๊บคางุระเราตายครับแล้วก็ชุบแน่นอนไอ้ไม่ได้ชุบสิเป็นการล้าง debuff แน่นอนครับอืมโอ้แต่ล้างช้าไปไทโอกูไปแล้วแม่งเอยไทโอไปก่อนครับโอ้โหไม่สวยแล้วช็อตนี้ไทโอผมเล่น late game ไงผมเล่นทีมถึกเอามา late game นะครับไทโออุ้ยแหวนหนึ่งรัวๆเลยฝั่งนู้นครับแต่คายเขาโซ่ไม่ <laughs> ไปแล้วครับผมโซ่เด้งทีพายตายเลยครับผมโอ้โหพายทั้งคลายครับผมไปหมดถือว่าสวยมากตานี้ ตอนนี้ผมอยากได้โคมากเลยอ่ะโอ้โหเจ้าโคมาเล่นแทนไทโอเหมือนกันนะตอนนี้โอเคครับโซ่เด้งไหมปึ๊บแปะแต่ไม่เป็นไรครับเขาติดไวชิลหนึ่ง turn ครับ ติดหินไปหนึ่งทีครับ ถ้าวานิซ่านี่เก็บทั้งทีมได้ผมยอมมากเลยนะตอนนี้ ผมต้องไปสุ่มเอา C6 เลยแหละถ้ามันทำได้อย่างนั้นจริงๆโอเคครับติดหินไปไม่รอดแน่นอนครับผมโอเค อีกสักเกมดีกว่านะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นยังไงครับโอเคมีตัวละครคางุระครับผมเป้าหมายปึ๊บโอเคติดถูกมากครับผมติดสวยมากผมติดสวยมากตอนนี้ติดถูกตัวละครครับดับศูนย์ มาปล่อยหินมาปึ๊บผมไม่ต้องกังวลเรื่องหินแล้วนะครับอย่างที่บอกไปเพราะผมมีแหวนไอ้ไม่ได้แหวนสิมีเซตต้านั่นเองแล้วก็ปาดไปเลยครับผมตายไปไม่ต้องเกิดครับนี่ไปหมดเลยนี่แหละ combo คอมจอยของเรา โอเคครับเขาปล่อยล่างก่อนเหมือนเราปึ๊บไปหนึ่งทีครับอย่าเพิ่งตายนะโอเคสวยครับ หิวเลือดก่อนสวยครับโซเด้งไป เปิบหนึ่งทีโอเควอยชิลเด้งมาพอดีครับผมสับเจ้าคายฝั่งนู้นครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสับผมปับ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  โอเคครับวาเนซ่าตีมาขอ skill วาเนซ่าได้ไหมอืมไม่ได้ว่ะลืมไปเขาเล็งไว้ปับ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 เฮ้ยขจัด buff ไม่ติดครับผม <laughs> จูริเรายืนได้โอ้โหโอ้โห top form จัดจูริ โอ้โหรอดพ้นจากคายเฉยและโซ่เด้งตายเป็นที่เรียบร้อยเจ้าคายแล้วมีแหวนชุบครับผมแหวนห้าดาวด้วยนะทำเป็นเล่น เอาเรื่องจัดวาเนซ่าเด้ง cooldown มาหนึ่งทีนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเกิดมานะครับผม โอ้แล้วเขาเป็นการปัดเป่าด้วยว่ะวาเนซ่าเขา ซี สอง ครับแล้วก็ขจัดปัดเป่าเหมือนกันครับผมด้วยพาย skill บนนะฮะ หวานเจี๊ยบ เป็นยังไงล่ะ นี่โอเคครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าคายแบบเซตต้านละกันนะครับผมตึงๆเลยตอนนี้นะฮะโอ้โหเดือดๆซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาได้ละกันนะครับผมว่าเซตแบบนี้ดีหรือเปล่าซึ่งผมอะลองเล่นดูก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมอืมอย่างที่บอกไปข้อเสียของมันตอนนี้คือ damage ของผมอ่ะมันเบากว่าเซตเก่าเพราะว่า crit damage ของผมมันแค่ร้อยแปดสิบไงเออมันยังไม่สองร้อยนะครับแต่ถ้าเราตั้งใจเอามาฆ่าคางุระแล้วก็ดับศูนย์ติดเนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าแทนได้อยู่ดีกว่าผมเล็ง skill ไว้แต่ผมใช้งานไม่ได้เงี้ยอืมมันก็สามารถทดแทนได้แต่ late game อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะ damage ของผมไม่ได้เวอร์นะฮะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการที่พาเพื่อนๆมารีวิวในเรื่องของไคเซต้าละกันนะครับผมซึ่งก็ชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละแล้วเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.